โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมอีกแล้ว HGM หรือว่า Hot Gamer เอง ก็วันนี้นะครับตามหน้าปกคลิปเลยใช่ไหม วันนี้ผมจะมา fix นะฮะขายอัญมณี10 ล้านเลยนะฮะแบบขายแบบเยอะมากเพื่อแบบ มา fix หา ส่วนใครที่อยากดูการตามหาตัวละครใหม่นะครับผมได้ไลฟ์ไปเมื่อคืนสามารถไปย้อนดูของทางด้านไลฟ์ย้อนหลังได้นะครับว่าผมนะปิดหรือเปล่า โอเค สำหรับทางด้านวันนี้นะครับผมก็จะมารวมระบบแบบ fix ให้ดูเนาะถ้าเว้นมันแย่เราก็แค่รวมนะครับมิสเตอร์ฮอตได้กล่าวไว้นะ คอนเซ็ปต์นี้เอาไปใช้ได้นะถ้าใครที่อยากจะรวมเนี่ยถ้ามันแย่เราก็แค่รวม ระบบแบบ fix นะครับก็ถ้าเป็น ของเว้นเนี่ยผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างน่ารวมมากเพราะว่ามันใช้ A ธรรมดานะฮะถ้ามันใช้ A บวกเนี่ยมันเปลืองแล้วแต่นี่คือ A นะครับ มาดู rate การสุ่มกันเนาะว่าจะมีอะไรบ้างเนี่ย มี1ครับเพ่ยเพ่ย2บารอนนะครับ3ลูน่า4ลาแห่งนวลจันทร์นะครับ5เป็นจอยนะครับ6เป็นโกลเด้นคาเรน7เป็นไวท์ฮุน8เป็นจูน่านะครับ9เป็นอีโวซาโฮและ10เป็นอีโวไกอาร์นั่นเองฮะ แล้วก็11เนี่ยจะเป็นตุ๊กตาซุดอยู่ที่ 0.2 นะเวนนี้บอกเลยว่ามีโอกาสรวมได้ถึงไกอานะอยู่ที่ 0.10 นะครับอันเนี้ยโอกาสรวมน่ะมันออกง่ายกว่า จากการสุ่มที่แบบแพ็ค200นะเพราะแพ็ค200มันอยู่ที่ 0.001 นั่นเองนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะได้ตัวละคร พวกไว้ ใช่ไว้ดิจูน่าขึ้นหรือเปล่านะผมจะได้ตัวละครที่มันเปอร์เซ็นต์แบบว่า0 จุดขึ้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปรวมกันเลยดีกว่าครับ ผมก็จัดไปประมาณ30คู่นะคลิปนี้ผมไม่มีการตัดไม่มีอะไรนะครับน่าจะเป็นคลิปแบบเรียวๆแล้วกันนะฮะให้เพื่อนๆแบบว่าได้ดูกันเนาะโอเคครับจมูกด้วย ยังไม่หายเลย ตอนนี้คือเวลาที่ผมอัดอยู่ที่ 5:40 นะครับ ตื่นมากินข้าวหิวข้าวมากเป็นจอยฮะคู่แรกฮะ เฮ้ยคู่แรกก็เป็นแบบว่า ฝาตารางเลยนะ ได้อยู่ จอยอีกแล้วจอยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่วะลืม ดูไปเมื่อกี้นี้ อ่ะฮะ เฮ้ยเพ่ยเพ่ย แต่ก่อนอ่ะตื่นเต้นนะถ้าได้เพ่ยเพ่ยครับแต่เดี๋ยวนี้ผมบอกเลยว่า เฉยๆกับมันมากนะเพ่ยเพ่ยอ่ะ ลูน่าครับไม่ซ้ำแล้วลูน่าก็มากับเขาฮะ มาดูกันนะในการรวม30คู่เนี่ยโอกาส30ทีเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ตัวละครที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์แบบว่า0 จุดหรือเปล่านะ ถ้าเป็น S ก็ดีนะครับเพราะว่า <laughs> spoil ไปแล้วนะว่าผมยังไม่ปิดเวียนนั่นเองนะ เป็น S ก็ดีนะ ฮะคู่ที่อะไรก็ไม่รู้รวมกันไปเรื่อยๆเลย แบบยาวๆไป เฮ้ยครับ น้องออกดีมากนะเพ่ยๆเนี่ย เพ่ยๆอีกแล้วโอ้ my god เพ่ยๆออกดีมาก ตัวละครอื่นไหม ลูน่าฮะ <laughs> ออกอยู่2ตัวนี้แหละ ตัวอื่นหน่อย โอ้โหเพ่ยๆ แม่งอย่างแบบ อย่างล็อกเพ่ยๆอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเพ่ยๆอีกแล้ว ผมว่ามันล็อกเพ่ยๆนะเว้นเนี่ย นี่ไงนี่ไงเอาไปอีกหนึ่งตัว อีกไหมมีเป้า มีถามหาใช่ไหมเจมบอกว่าเอาไปอีกหนึ่งตัวไป อีกหรือเปล่า เฮ้ยโกลเด้นคาเรนมาแล้วว่ะเพื่อนๆเอาเลยครับเปอร์เซ็นต์ต่ำๆ เริ่มออกนะออกแค่ตัวเดียวคือโกลเด้นคาเรนนะ ถ้าได้ไว้มูฮุนน่ะ เวลาจันทาว่ะตัวนี้ยังไม่ได้นะ โอเค รวมกันไปเรื่อยๆครับ30คู่บอกเลยว่ายาวๆไปนะจะหมดแล้วแป๊บเดียวดูดิ30คู่ ลาจันทาอีกแล้ว ผมนี่แบบ ง่วงเลยตอนเนี้ย กินอิ่มๆแล้วแบบง่วงเลย เจอรวมการ์ดแบบนี้ไปเพ่ยๆเดี๋ยวบาลอนมันมีชีวิตอยู่เปล่าวะ บาลอนมีกับเขาไหม นี่ไงไม่น่าทักเลยมาเลยฮะ มาทักไหนๆก็ทักละซูดไก่ไก่อามันมีจริงหรือเปล่าวะ เป็นจอยครับไม่ทั้งผัวทั้งเมียเลย <laughs> โอ้ย โกลเด้นคาเรนอีกตัวหนึ่ง มาดีมาดี โอเคครับเปอร์เซ็นต์แบบสูงๆแม่ง ได้สูงสุดแค่โกลเด้นคาเรนนะลาจันทาครับ มาดูการขายยังไม่ดีของผมอะว่าจะมีค่าหรือเปล่านะบาลอนอีกแล้ว โอ้ตาย ยังไง จอย ถามจริง มีใครรวมได้เอสไหมครับเว้นเนี่ยถ้ามีคนรวมได้เอสก็คอมเมนต์หน่อยนะ ส่วนผมเนี่ย30คู่เลยครับไม่รู้ว่าเอสจะออกหรือเปล่านะตอนนี้ยังรวมไม่หมดนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะว่าเราได้อะไรบ้าง เฮ้ย ถามว่าหวังไหมผมหมดหวังตั้งแต่ผมทำเว้นละ ถามว่ารวมเนี่ยผมแบบมีความหวังที่จะแบบได้การ์ดเอสไหมผมแบบแทบไม่มีนะ <laughs> แทบไม่หวังแล้วตอนนี้ ลูน่าครับ ลูน่าไป มาเหลืออีก4คู่สุดท้ายปะ โอบารอน แล้ว เหลือ3คู่ดิ ลูน่าครับ 30 คู่ผม ยังไง บาลอนนะฮะแต่คู่สุดท้ายครับ จะมีอะไรหวือหวาหรือเปล่านะ ไป ได้อะไร โอ้เป็นเพยๆ โอเคนะครับ ก็รวมกันให้ดูนะทั้งหมดเนี่ย30 คู่นะถามว่าผมได้อะไรบ้างนะครับก็ได้เพยๆมาเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ตัวนะครับ โอ้โห เยอะมาก นับแต่เพยๆก็พอมั้ง แล้วก็ Golden Karen นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่ออกยากๆเนี่ยมา 2 ตัวนั่นเองนะครับ Golden Karen อยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะ8ป่ะ ขอดูแป๊บนึง มั่นใจนะ ขอดูซิ Golden Karen เฮ้ย 8% นะฮะ ก็อย่างน้อยมันก็ออก 8% ให้เรานะ <laughs> ปลอบใจแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามารับชมอย่าง จนจบนะครับ ก็ขอบคุณมากจริง เอ้ย เดี๋ยว ก่อนจะไปเพื่อนๆ มันมีโค้ดนะครับ โค้ดชื่อว่า คูปองลับ แผนที่เหมิร์แลนด์นะ นี้ก็ ใครที่ยังไม่ใส่เนี่ย ผมจะขึ้นไปนะแล้วผมจะทิ้งโค้ดไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ โค้ดชื่อว่า Get It Forever นะ แต่ผมอาจจะทำคลิปแยกให้แล้วกันเนาะ คลิป โค้ดเผื่อใครที่แบบไม่ทันหรือว่าอะไรเนี่ย โอเค ไปละ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ครับผม